สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปซื้อของนะคะ ไปสั่งของ เพื่อที่จะมาทำกรงข้างบ้านให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาในครั้งนี้นะคะ ที่ท่านได้ให้เด็กๆมีกรงข้างบ้านได้วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านนะคะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ ขอให้กิจการงานที่ท่านทำอยู่เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ เป็นเดชะบุญของเด็กๆจริงๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีท่านเด็กๆก็คงไม่ได้มีกรงข้างบ้านที่จะได้ไปวิ่งเล่นอย่างที่เขาต้องการได้ไปชมนกชมไม้อย่างที่เขา อ่าไม่ต้องมาแออัดอยู่ตรงตรงนี้นะคะ เพราะว่ากรงที่ในบ้านนะคะ ก็เริ่มจะผุพังแล้วค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็เริ่มโตขึ้นนะคะ เล่นแบบรุนแรงกระโดดล่นโลดเต้นแบบแรงมากนะคะ แล้วก็ทำให้ที่ตรงหลังคาแม่น้อยซ่อมให้กับเด็กๆก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกอย่างนี้นะคะ แล้วหมิวน้อยกรงของหมิวน้อยก็เหมือนกันค่ะ อ่ามันก็เป็นกรงอ่าตัวพลาสติกที่เราประกอบนะคะ ก็เนิ่นนานไปตรงที่เราต่อนะคะ อ่ามันจะหลุดออกมาด้วยค่ะ ข้างบนเพดานก็เหมือนกันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะกรงที่น้องบุญชูได้อยู่อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะแม่น้อยก็ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้ท่านเจริญเจริญค่ะ แม่น้อยขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องค่าอาหารค่าทรายแมวให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปด้วยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ อ่าคลิปคลิปจะอยู่ท้ายๆนะคะอ่าจะเป็นคลิป ของอ่าจะเป็นทรายแมวเป็นอาหารของเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะแม่น้อยก่อนที่แม่น้อยจะไปซื้อของอยู่ที่อุดรนะคะ แล้วก็ไปทำธุระหลายอย่างนะคะแม่น้อยก็ถ่ายคลิปเด็กๆบ้านสามบุญไว้นะคะ เช้านี้ก็จะแบบ ได้ทำคลิปเช้าหน่อยก็เพราะว่าจะยุ่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไปสั่งของเมื่อวานนี้ค่ะ เขาก็จะมาส่งวันนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่เคลียร์หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อ่าแต่ว่าจะอัปเดตให้กับทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะคะ อ่าทุกท่านรอชมกรงเด็กๆบ้านสามบุญด้วยค่ะ อันนี้จะเป็น น้องบุญชูนะคะ แม่น้อยถอยรถออกไปมันก็จะสว่างนะคะ ตรงนั้นมันก็จะแบบโอ้โหได้เห็นอะไรที่ ที่แบบ ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าช่วงที่เขามองไม่ค่อยได้เห็นอะไรก็คือแม่น้อยเอารถนะคะมาบังไว้เหมือนกับที่แม่น้อยได้เล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะคะ รถก็ต้องมาจอดข้างในด้วยนะคะ เพราะว่าจอดไว้ข้างนอกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีโรงรถนะคะแม่น้อยไม่มี ไม่ไม่ได้มีที่ทรัพย์ที่จะไปมุงหน้าบ้านออกไปเพื่อจะเอารถไว้ข้างหน้าบ้านนะคะโอ้โหเวลาแดดเนี่ยร้อนมากเลยนะคะก็ต้องรักษารถไว้ให้กับเด็กๆด้วยค่ะเพราะว่าจะไปไหนมาไหนจะทำอะไรก็คือเด็กๆก็ต้องการรถนะคะแม่น้อยก็ต้องดูแลนะคะ ไม่ให้ไม่ให้ เขาทรุดโทรมอย่างเงี้ยค่ะเราต้องดูแลไปนะคะ อันนี้นะคะ <laughs> บุญบุญกฐินนะคะบุญกฐินบุญโฮมแล้วแล้วก็น้องอ่าบุญผ้าป่านะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารเด็กๆนะคะขอบพระคุณทุกท่านและกำลังใจจากทุกๆท่านค่ะเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวแม่น้อยมาอัปเดตในเรื่องกรงข้างบ้านให้กับทุกท่านได้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ